ได้มาแล้วนะครับผมกับไมค์ ตัวนี้จะเป็นไมค์ Boya นะครับ Boya BY-M1 นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเสียงที่อัดอยู่ตอนนี้คือเสียงสดจากโทรศัพท์มือถือนะครับผมตัวนี้เพิ่งได้มาสอยมาจากที่ร้าน DIGITAL TO HOME นะครับตัวนี้ซื้อมาราคาอยู่ที่500 บาทเลยนะรู้สึกว่าจะเป็นของแท้ด้วยนี่ แล้วตัวนี้มีประกันให้2 ปีเลยนะ เรามาดูดีกว่าว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ไปดูกันเลยผม อุปกรณ์ในกล่องนะครับของตัวไมค์ Boya BY-M1 ตัวนี้นะครับก็จะมีตัว นี่จะเป็นคลิปติดปกเสื้อนะครับ อันนี้จะเป็นฟองน้ำที่ว่าเอาไว้กันเสียงมันฟู่ๆแบบ อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มันจะแถมถ่านตัวนี้มาให้ด้วยเราก็เอาใส่ตัวนี้เลยนะ นี่ที่ผมใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีถุงตัวนี้ เอาไว้เก็บสายนะครับผมเนื่องจากว่าสายมันยาวมากยาวถึง6 เมตรในถุงก็จะมีตัวดูดความชื้นด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผมมันจะมีประกัน2 ปีอย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับแต่เราจะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะนี่มันจะมี QR code นะครับอยู่ที่ด้านหลังตัวกล่องนะครับสแกน QR code เข้าไปเพื่อลงทะเบียนนะครับก็จะใช้ IMEI ตัวนี้นี่ ผมขออนุญาตปิดไว้นะครับ IMEI ตัวนี้ ถ้าไม่ใช่ของแท้เราจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้ตัว อยู่ในใบเสร็จนะครับนี่ มันจะมีบอกอยู่ว่า เลขที่เอกสารนะครับต้องใช้ตัวนี้ ด้วยนะครับผมถ้าใครที่สั่งจากช่องทาง Lazada นี่อาจจะไม่มีตัวนี้อาจจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับ โอเคเราไปทดลองเสียงกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังนะไปคลิปไปปีกแซ่ ประมาณนี้นะครับตัวเสียง ที่ท่านผู้ชมฟังอยู่ตอนนี้นะครับมันจะเป็นเสียงที่เสียงเข้าจากโทรศัพท์ที่ผมอัดนะครับผมตอนนี้ผมใช้ Samsung อัดอยู่นะครับก็เสียงก็จะประมาณนี้ ก่อนที่เราจะเสียบตัวนี้ นะครับสายมันยาวมาก มันจะมีตัวสวิตช์ตัวนี้ครับผมถ้าเลื่อนขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันจะสำหรับใช้กับกล้องนะครับที่เสียบตัวนี้เข้ากับกล้อง DSLR อะไรนี่แหละแต่เราจะเสียบใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง ไปที่ปุ่ม off นะครับ off ทับสมาร์ทโฟนนะครับ อย่าลืม ใช้ไปเลื่อนไปที่ตัวปุ่ม off เท่านั้นนะมันถึงจะได้ยินนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองเสียบสายเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างครับเสียงแตกต่างกันหรือเปล่าแต่สำหรับผมนี่คือผมต้องได้เปิดฟังดูก่อนเนาะ แต่ก็ลองฟังไปเรื่อยๆแล้วกันเอาเป็นว่ารีวิวอีกรอบนึงเนาะ ไมค์ Boya นะครับผมไมค์ Boya BY-M1 นะครับซื้อมาจากร้าน DIGITAL TO HOME นะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา500 บาทนะครับมีประกันเครื่องให้ มีประกันตัวเนี้ยตัวไมค์ให้2 ปีเลยครับผมแต่ว่าเราจะต้องลงทะเบียนด้วยนะ ที่ซื้อมาคือ เราจะซื้อมารีวิวกินนั่นแหละเพราะเราชอบกินเห็นคนอื่นกินแล้ว เสียงมันน่ากินมากเลยอะไรประมาณนี้ครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวไมค์ Boya นะครับผมถ้าใครต้องการนะครับถ้าสั่งทางช่องทาง Lazada ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้ใบเสร็จเพื่อเอาไว้ลงทะเบียน ประกัน 2 ปีหรือเปล่านะต้องสอบถามทางร้านค้าก่อนซื้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะไม่ได้ประกัน 2 ปีนะครับแต่ว่าเพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ โอเคนะครับผมไว้ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้วันหนึ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างเรานะครับไว้พบกันที่คลิปหน้าผมจะพากินอะไรรอดูละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย